สวัสดีครับ อยู่กับผมโจ้สาโรจน์นะครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่พารากอนฮอลล์ชั้น 5 ที่สยามพารากอนนั่นเองนะครับ ที่นี่ครับมีงานเปิดตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุดแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับของค่ายรถ ISUZU ครับ กับรถที่มีชื่อรุ่นว่า All New Isuzu Mu X วันนี้เขามาถึง 4 รุ่นด้วยกัน รุ่นแรกนะครับเป็นรุ่น Active Luxury Elegant แล้วก็ Ultimate ส่วนจะเป็นยังไงไปชมบรรยากาศในงานกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับรถรุ่นใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับผมเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับกับ All New Isuzu Mu X ครับที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนะครับเป็นสีดำนะครับ Bavarian Mica ส่วนรุ่นนี้จะมีความพิเศษอะไรบ้างตามผมมาเลยครับ ไฟหน้า Bi LED Projector ดีไซน์หรูหราส่องสว่างกว้างไกลพร้อมไฟตัดหมอก LED กระจังหน้าตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียมที่งดงามและลงตัว ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้ว ดีไซน์คมเข้มดุดัน ไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์เพิ่มมุมมองให้โดดเด่น ห้องโดยสารออกแบบใหม่กว้างขวาง OR หรูหรา เบาะนั่งดีไซน์หรู ตัดเย็บด้วยวัสดุพิเศษ โอบกระชับ พร้อมเทคโนโลยี Coolmax ช่วยลดการสะสมความร้อน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ฝั่งคนขับปรับได้ 8 ทิศทาง และฝั่งผู้โดยสารปรับได้ 4 ทิศทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวา พร้อมฟิลเตอร์กรองฝุ่น PM 2.5 พร้อมเบรกมือไฟฟ้า เป็นระบบช่วยหยุดอยู่กับที่ โดยไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้ All New Isuzu Mu X มีให้เลือก 6 สี ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลมาลาเกต ขาวมุกโดโลไมต์ แดงเอ็ดนา ดำบาวาเรียนไมก้า เงินไอซ์เบิร์ก และเงินโบฮีเมียนเมทัลลิก และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ All New Isuzu Mu X ครับสำหรับใครที่อยากจะทดลองขับ หรือจะจองรถนะครับ สามารถไปเจอกันได้ที่ ISUZU สยามซิตี้ทุกสาขาครับ